ครับสวัสดีครับนักศึกษา สาขาวิชาการตลาด และนักศึกษาสาขาวิชาการจัดการโลจิสติกส์ทุกท่านนะครับ วันนี้อาจารย์จะมาคุยถึงเรื่องของแนวข้อสอบที่จะทำการสอบกันในปลายภาคนะครับ แนวข้อสอบในการสอบปลายภาคเนี่ยแน่นอนครับที่สุดของการศึกษาเนี่ยเราจะต้องเรียนนอกจากเรียนแล้วนะครับเราจะต้องวิเคราะห์ให้เป็นนะครับที่สุดของการเรียนการเข้าใจนะครับก็คือเราต้องวิเคราะห์มันออกมาได้ เพราะฉะนั้นเนี่ยแนวทางในการออกข้อสอบปลายภาคก็ออกมาเป็น4ข้อเหมือนกันนะครับแล้วก็ทั้ง4ข้อนี้จะเป็นลักษณะให้นักศึกษาเนี่ยทำการวิเคราะห์นะครับว่า จากที่นักศึกษาได้ร่ำได้เรียนมาตลอดทั้งเทอมเนี่ยนะครับ ครึ่งแรก part แรกเนี่ยเราก็แบ่งไปเป็นสอบกลางภาคไปแล้วนะครับ โดย part ที่2เนี่ยจะเป็นเรื่องของการสอบปลายภาคเนี่ยก็จะมาคุยกันเรื่องของการวิเคราะห์ ที่เราเรียกว่าเป็นการลงทุนในตลาดหลักทรัพย์ในตลาดต่างประเทศนะครับแล้วก็วิเคราะห์ในระดับประเทศเลยนะครับ เรามาดูกันนะครับไล่ไปทีละข้อ ข้อแรกเนี่ยนะครับอยากจะให้นักศึกษาเนี่ยได้วิเคราะห์นะครับว่าการลงทุนในตลาดหลักทรัพย์เนี่ยนักลงทุนสามารถซื้อขายหลักทรัพย์ได้หลากหลายวิธีนะครับโดยสามารถแบ่งออกเป็น2ประเภทหลักๆ2ประเภทหลักๆเนี่ยของนักลงทุนเนี่ยแน่นอนครับเป็นประเภทอะไรบ้างเอ่ย ก็อย่างที่บอกนะครับก็แบ่งออกเป็น2สายหลักๆนะครับสายที่1เราเรียกว่าสาย technical investment นะครับก็คือลงทุนทางด้านเทคนิคโดยเฉพาะอาจารย์เคยเปิดให้ดูบ่อยใช่ไหมครับว่า เราจะดูกราฟกันยังไงเราจะดูเทคนิคกันยังไงว่าเราจะลงทุนใน เวลาที่กราฟมันขึ้นกราฟมันลงแท่งเทียนเป็นยังไงอะไรอย่างนี้นะครับอันนั้นเราเรียกว่า technical investment นะครับกับอีกอันนึงเราเรียกว่า fundamental investment หรือ investor นะครับ invest แปลว่าการลงทุน investor ก็คือนักลงทุน นักลงทุนสายปัจจัยพื้นฐานครับ fundamental แปลว่าพื้นฐาน <coughs> นั่นแปลว่าเขาไม่สนใจ technical หรืออาจจะเป็นเรื่องของการ technical เอามาประกอบการตัดสินใจ แต่หลักๆเขาจะไปดูที่ปัจจัยลงทุนการพื้นฐานของหุ้นตัวนั้นๆครับนะครับของบริษัทนั้นๆบริษัทนั้นมีผลประกอบการยังไงบริษัทนั้นขาดทุนแค่ไหนนะครับผลกำไรต่อหุ้นเท่าไหร่ อันนั้นเราเรียกว่าสาย fundamental investment หรือ การลงทุนแบบปัจจัยพื้นฐาน <coughs> นักศึกษาตอบออกมา2แบบนี้ครับและอธิบายออกมาให้ชัดเจนว่านักศึกษาเข้าใจมันยังไงว่า technical ลงทุนแบบไหน fundamental ลงทุนแบบไหนก็1จบแล้วฮะง่ายๆนะครับข้อที่2ครับจากการลงทุนในข้อ1อะไรที่ใช้เป็นดัชนีในการประกอบการตัดสินใจเข้าซื้อขายหลักทรัพย์ในแต่ละประเภท ในแต่ละประเภทมีอะไรบ้างล่ะครับ อย่างเช่นที่อย่างที่บอกแล้วครับว่าถ้า technical เขาดูอะไร เครื่องมือในการวิเคราะห์เขาดูอะไรฮะ เขาก็ไปดูพวกกราฟถูกไหมเขาไปดูแท่งเทียน เขาไปดู index ต่างๆ ดูดัชนีต่างๆนะครับ ส่วน fundamental เขาดูอะไรฮะเขาไปดูงบไงฮะเขาไปดูงบลงทุน เขาไปดู PE ratio เขาไปดู price earning ใช่ไหมครับ เขาไปดู PBV price per book earning ratio ratio ก็แปลว่าตัวเลขที่เอามา แสดงให้เห็นนะครับ เขาไปดูการลงทุน เขามองไปข้างหน้าไกลๆนะครับ เขาไปดูว่าปีนี้บริษัทกำไรขาดทุนอะไรยังไงเท่าไหร่ นักศึกษาแยกมันออกมาแล้วในข้อที่ 1 นักศึกษาต้องแยกมันออกให้ได้ต่อก็คือว่าอ้าวแล้วจากข้อที่ 1 fundamental เขาใช้เครื่องมืออะไรในการตัดสินใจ ในข้อที่2 technical เขาใช้เครื่องมืออะไรในการตัดสินใจ เห็นไหมครับ 2 ข้อง่ายๆผ่านไปนะครับ ข้อที่ 3 ครับ อันนี้เป็นเรื่องของ ที่เราจะต้องคุยกันให้ชัดเจน อยากให้นักศึกษา ตีโจทย์ตรงนี้ให้แตก แล้วนักศึกษาจะใช้เครื่องมือตัวนี้ในการวิเคราะห์ทุกสิ่งอย่างได้ในโลกนี้นะครับ หมายถึงเครื่องมือที่กำลังจะบอก ข้อคำถามก็คือว่าหากนักศึกษาต้องการลงทุนในตลาดต่างประเทศ เราควรจะใช้เครื่องมือใดในการวิเคราะห์ แนวทางในการไปลงทุน มันไม่ใช่แค่ลงทุนอย่างเดียวครับ มันไม่ใช่แค่ลงทุนในหุ้นอย่างเดียวนะครับ มันอาจจะไปลงทุนในเรื่องของ อาจจะไปค้าขายก็ได้ ถ้านักศึกษามีของขายและก่อนที่นักศึกษาจะเอาสินค้าไปขาย นักศึกษาก็ไปดูครับ ไปดูว่าเฮ้ยแล้วเราจะลงทุนกับเขายังไงด้วยวิธีไหนนะครับ อยากให้ดูตัวนี้ครับ นักศึกษาต้องใช้เครื่องมือตัวนี้นะครับ อาจารย์เอาให้ดู นะครับ เครื่องมือตัวนี้เรียกว่า Pestel Analysis Pestel ไม่ได้เป็นชื่อนะครับ แต่ Pestel เป็นตัวย่อ P E S T E L Pestel เราดูอะไรครับ เราดู P ตัวแรกครับคือ political political ก็คือการเมือง การเมือง ประเทศนั้นมีสงครามกลางเมืองไหม ประเทศนั้นมีการก่อการร้ายไหม ประเทศนั้นการเมืองเขาเป็นยังไง เขาปฏิวัติไหม เขารัฐประหารไหม รัฐบาลเขาเป็นยังไงนะครับ มันเป็นปัจจัยที่จะเป็นประกอบในการลงทุนของพวกเรานะครับ มีตัว P แล้วก็มีตัว E นะครับ E คือ economic economic ก็เราก็ไปดูเขาว่า GDP เขาเป็นยังไง เขามี เงินเฟ้อยังไง เขามีอัตราแลกเปลี่ยนยังไงนะครับ อัตราแลกเปลี่ยนยังไงนะครับ เขามี ดอกเบี้ยยังไง เราก็ไปดูตรงนั้นครับนะฮะ เราไปดูโซเชียลครับ ก็คือไปดูสังคมเขานับถือศาสนาอะไร อาจารย์ยกตัวอย่างเช่น ถ้าคุณต้องการจะขายสินค้าแคบหมู คุณจะทำแคบหมูขายไปส่งขายที่อินโดนีเซีย ซึ่งเป็นประเทศมุสลิมคุณขายได้ไหมคุณขายไม่ได้ คุณต้องไปดูสังคมเขาถูกไหมครับ ถ้าสังคมนั้นเขาเป็นประเทศที่เป็นมุสลิม คุณเอาหมูไปขายคุณขายไม่ได้อยู่แล้ว ถ้าคุณเอาอยากจะเอาสินค้าซีฟู้ดไปขาย ในประเทศลาวสมมติ ยกตัวอย่างเป็นประเทศลาว เขาจะอินกับซีฟู้ดเราไหม เขาอาจจะอินฮะเพราะว่าประเทศลาวเป็นประเทศที่ไม่มีพรมแดนติดต่อกับ ที่มีพรมแดนที่มีทะเลเลยที่ติดทะเลเลยไม่มีเลยถูกไหมครับเพราะฉะนั้นอาหารซีฟู้ดก็อาจจะเป็นอาหารที่ขายได้ดี นะครับ นั่นคือ S แล้วนะครับแล้วก็ T ฮะ T คือเทคโนโลยี เราต้องไปดูครับว่าประเทศนั้นเนี่ยเขามีการส่งเสริมเทคโนโลยีมากน้อยแค่ไหนมีการส่งเสริมการลงทุนมากน้อยแค่ไหนยกตัวอย่างประเทศไทยนะครับตอนนี้กำลังมีโครงการ30 at 30 ก็คือโครงการที่จะไปลด หรือว่าเอื้อ ลดภาษีลดเพดานภาษีหรือเป็นการชักจูงให้นักลงทุนเนี่ยนะครับเข้ามาลงทุนในด้านของ part ของรถยนต์ไฟฟ้าหรือว่า EV โครงการนี้คือตั้งเป้าขึ้นมาว่า30 at 30 ชื่อโครงการนะครับก็คือต้องการที่จะลด emission emission ก็คือเรื่องของมลภาวะเป็นพิษเนี่ยนะครับลดลงไป 30% ภายในปี 2030 เพราะฉะนั้นวิธีการที่จะลดได้รัฐบาลก็เชื่อว่าก็ด้วยการที่ส่งเสริมให้มีการใช้รถยนต์ EV หรือรถยนต์ ยานพาหนะที่เป็นไฟฟ้ามากขึ้น เห็นไหมครับถ้าเขามีการสนับสนุนเทคโนโลยีแบบนี้ ก็เป็นประเทศที่น่าลงทุนถ้าเราจะลงทุนแบบนี้ถูกไหมครับถ้าเราจะลงทุนด้านเทคโนโลยี E ตัวที่2ครับมาจาก environmental เนี่ย บางประเทศนะครับมีการบังคับเรื่องของเครดิตคาร์บอนเครดิต บางประเทศมีการบังคับเรื่องของการปล่อยคาร์บอน เพราะฉะนั้นถ้าเราไปลงทุนในประเทศที่เขามี strict เรื่องพวกนี้ครับเราอาจจะมีปัญหาถ้าเกิดว่าสินค้าของเราหรือการลงทุนของโรงงานของพวกเราเนี่ยเป็นสินค้าหรือเป็นการผลิตที่มันปล่อยคาร์บอนปล่อยมลพิษสูง นะครับเราก็ต้องไปดูตัวนี้และ L ตัวสุดท้ายก็คือ legal ครับก็ไปดูว่ากฎหมายเขาสนับสนุนอะไรของเรามากน้อยแค่ไหน ใช่ไหมครับถ้ากฎหมายเขาสนับสนุนในการลงทุนของพวกเราก็เป็นเรื่องดีถูกไหมครับถ้ากฎหมายเขาไม่เอื้อกฎหมายเขาบีบบังคับนักลงทุนมันก็ไม่เหมาะกับการลงทุน นี่แหละครับเครื่องมือตัวนี้เป็นเครื่องมือที่จะมีประสิทธิภาพมากที่สุดในการวิเคราะห์ปัจจัยภายนอก วิเคราะห์ปัจจัยภายในเราใช้ SWOT analysis SWOT ใช่ไหมครับ Strength Weakness Opportunity แล้วก็ Threat ไปดูจุดแข็งจุดอ่อนถูกไหมครับ แต่ปัจจัยภายนอกที่เราดูเนี่ยเราไปดูจุดแข็งจุดอ่อนไม่ได้ครับเราก็ต้องดูพวกนี้แหละครับนะฮะใช้เครื่องมือตัวนี้ให้เป็นใช้เครื่องมือตัวนี้ให้ถูกนะครับ โอเค และ อันสุดท้ายครับ ข้อสุดท้ายนะครับอาจารย์ก็จะถามว่า เราเลือกมา จากสถานการณ์เศรษฐกิจโลกอาจารย์ส่งเข้าไปในไลน์กลุ่มเยอะนะครับล่าสุดเมื่อวานนี้ วันศุกร์นะครับมีการประกาศการล่มสลายของ SVB Silicon Valley Bank Silicon Valley เนี่ยเป็นสัญลักษณ์แห่งการ เป็นอะไรที่เป็นเทคโนโลยีนะครับ Silicon Valley Bank เนี่ยอยู่ที่อเมริกานะครับเป็นแบงก์ขนาดใหญ่ ล่มสลาย อาจจะเป็นสถานการณ์ต่อเนื่องจากสถานการณ์โควิดหรืออะไรก็ไม่รู้นะครับแต่ก็เกิดสถานการณ์แบบนี้เพราะฉะนั้นในฝั่งยุโรป จะเกิดอะไรขึ้น ฝั่งเศรษฐกิจเอเชียจะเป็นยังไงให้นักศึกษาเลือกเอาอย่างเดียวครับแล้วนักศึกษาก็เลือกเอาว่า ว่าจะเอาแบบไหนนะครับ และดูล่าสุดดูสถานการณ์ล่าสุดให้ดีที่สุดนะครับ แล้วก็เลือกตอบมา หวังว่านักศึกษาจะทำได้กันทุกท่านนะครับ เพราะว่าอาจารย์ก็ไม่ได้ออกข้อสอบอะไรให้มันน่าเกลียดและมันรุนแรงเลย อยากจะให้นักศึกษาทุกคนได้เกรดดีๆในวิชานี้ ได้มีโอกาสทำแต่ว่าที่สุดแล้วนะครับ เวลาอาจารย์อ่านข้อสอบเนี่ย สิ่งที่อยากเห็นคือนักศึกษาวิเคราะห์เป็น ไม่ได้อยากเห็นนักศึกษาตอบถูกตามที่ไปอ่านมาเป๊ะๆแต่อยากจะให้นักศึกษาวิเคราะห์ออกมา คือถ้านักศึกษาวิเคราะห์ออกมาครับ เวลาอ่านมันรู้ฮะมันรู้ว่าคนนี้เขาวิเคราะห์มา หรือว่าเขาไปอ่านมาแล้วไปก๊อปมาถูกไหมครับ โลกเราในวันข้างหน้าเราจะอยู่ไม่ได้ด้วยการก๊อปปี้แล้วนะครับ มันจะอยู่ได้ด้วยการวิเคราะห์ ถ้าเราวิเคราะห์ถึงเราเข้าใจ เราก็จะพัฒนาตัวเราเองพัฒนาองค์กรเราไปได้นะครับ หวังว่าเทอมนี้นักศึกษาคงจะได้เกรด A ไม่ใช่เกรด D กันนะครับ หวังว่านักศึกษาคงจะได้เกรด A กันทุกคนนะครับ อยากจะให้เป็นอย่างนั้น แล้วเจอกันในเทอมหน้านะครับ สวัสดีครับ